มักม่วนจ้ะ
แต่ว่าท่านมีคนมาเบิ่ง สวัสดีทั้งสองคนนะครับ ผู้ใดก็แม่ แม่คือบ่เอิ้นเรามานำ
ทีมงานล่ะ เราอยู่ไกล
สวัสดีทั้ง15คนนะคะ
ค่ะสวัสดี15คนค่ะ งานมือแรก แหกหมาน มือแรกของทีมงานเสน่ห์อีสาน ฝากติดตามฝากเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อค่ะ ฝากหมอลำน้องใหม่ไว้นำแน่ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง แฟนเพลงสุขุทุกคน มื้อนี้อาจสิบ่ทันเต็มที่ปานใดเนาะ
แม่นอยู่ครับ
คือเป็นงานเฉพาะกิจเนาะน้องเมฆเนาะ
แม่นครับมื้อนี้เป็นงานเฉพาะกิจ
ค่ะเป็นงานเฉพาะกิจงานด่วน
อ้าว
มื้อนี้ก็บ่ได้ไลฟ์สดเนาะให้พี่ให้น้อง
แม่นครับมื้อนี้ก็บ่ได้ไลฟ์สดเพราะว่า
เนื่องจากเราบ่ทันพร้อม
เราบ่ทันได้พร้อมปานใดเนาะครับพี่จริง
มื้อนี้มี คุณแม่ จักรจันทร์
นี่ ผู้ใดเอ่ย นี่บ่ดาราเขาแต่งหน้าจั่งซี้บ่นี่แต่ละมื้อ
กำลังใจให้คุณแม่แน่ จ้า จ้า มื้อนี้เป็นดารารับเชิญค่ะ ดาราเด้อนี่เด้อ
ดาราเด้อนี่เด้อ
มื้อนี้เป็นดารารับเชิญ มื้อนี้เป็นดาราค่ะ เจ้าภาพต้องการ จับตามเจ้าภาพ เจ้าภาพมาแนวใดจัดให้ไป
เบิ่งครับนี่ นี่ก็ดาราเด้นี่
สวัสดีค่ะ คือโทรศัพท์บ่ได้บอก
เอาบ่ นี่ ไลฟ์สด
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดมื้อนี้มีความพร้อมเท่าใด
แนวสิเว้าเมีย
เดี๋ยวนะ เป็นหยังคือเมื่อยเอา
เมื่อยหลายหน้าที่เพราะว่า เซฟคนเซฟบุคลากรต่างๆวันนี้มาซอยงานหมู่มาซอยงานแม่โยชัยภูมิอุ้ยไก่คัก ก็เลยแบบว่ามาแบบมินิมินิกับว่าแมนมาแบบเฉพาะกิจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ วันนี้คันเพื่อนนั่นทายออกซื้อก็ได้ออกเด้อคันเพราะว่า เจตนาของพวกเองท่านน่ะอยากออก ถ้าใครอยากออกก็มีผู้ทายออกอะอดสาเบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องเด้อมวนๆนำกัน เพราะว่าปีนี้มัน สุดวิสัยที่สิตุ่มคนอีหลีเนาะ ค่ะค่ะแบบว่า เบิ่งกันไปค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่พ้อกันอย่างแน่นอน ครับ
มีแต่คนอยากเห็นหน้าเวทีแหมแม่ป้าพาไปเบิ่งหน้าเวทีแหน่เบิ่ง อันนี้คือหลังเวทีนะ
เอาไปโลดเจ้าเว้าโลด
มาจากนั่นล่ะ
คือบ่มีคนเบิ่งไม่ได้ คนเบิ่งบ่เนี่ย
มีอยู่
โอ้ยหลายอยู่
30กว่าคน อันนี้คนก็บ่ทันได้มานะครับ เพราะว่าอันเพิ่นเมื่อยอันนี้หยังก่อ
มันก็แห่แล้วว่าหั่น
เมื่อยรถแห่เขาเจ้าก็หากะอันแห่แล้ววังหนึ่งนี่
ว่าต้องทำอะไรสัก อย่าง ขอหลีกทางให้ครอบครัวเธอ
มีแต่คนอยากเห็นเวที
มา
เอาภาพเบิ่งโลดเดี๋ยวเอ้ยไปเคลียร์เรื่องนักดนตรีก่อน บอกเพิ่นเลยว่ากลางบ่เต็ม
อันนี้คือกลางบ่เต็มนะครับถ้าเห็นในรูปกับเวทีก็สิใหญ่แล้วก็ยาวกว่านี้ อันนี้คือแบบว่าเป็นงานเฉพาะกิจ เฮาก็เอามาส่ำนี้ ก่อนครับเพราะว่ามันยังกะเขาเอิ้นอิหยังล่ะบ่ทัน ได้พร้อมปานใดครับ อันนี้คือเจ้าภาพเพิ่นครับเพิ่นสิเอาอิหยังผู้มาติด นี่
ค่ะ หมอลำเทิงโคกเทิงปลาเนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งของทีมงาน
อันใดนี่
ทะเลาะวาวาดบ่ทะเลาะวิวาทอย่าลืมความสละอี
อ๋อ
ทะเลาะวิวาท
ถ้าเราวิวาทจ่ายค่าหมอลำเด้อผู้ใดมาเบิ่งก็ได้
หมอลำจักอยู่ไส ไปนอนหน้าหมอลำยังไม่ได้หมอลำ จ้า
นี่เด้อครับหน้าเวทีก็สิเป็นจั่งซี้เพราะว่าอั่นเวทีก็อาจจะดูแบบเล็กแหน่เพราะว่าบ่ได้เอามาเต็ม เพราะว่าเป็นงานเฉพาะกิจแหมครับเพราะว่าอั่น ก็นี่หยัง ก็บ่ทันได้พร้อมปานใดเบิ่งจาก นี่ ปกติเวทีก็สิยาวกว่านี้คำว่าเสน่ห์อีสานก็สิออกไปอยู่ฝั่งทางข้างนะครับ นี่ บ่แม่นคาราโอเกะครับดนตรีสดนี่ล่ะแต่ว่าหากนักดนตรีเพิ่นบ่ทันได้มา เพิ่นติดงานอยู่ไสบุ แล้วบัดทีนี้เพิ่นมาทันได้ฮอดครับแต่ว่าใกล้สิฮอดแล้วล่ะครับ บ่แม่นคาราโอเกะเด้อครับเบิ่งจากลำโพงนี่ พี่ ลำโพงครับ จักสิม่วนบ่ม่วนกะจักสิว่าจั่งใดเนาะเพราะว่ามันก็เป็นงานเฉพาะกิจแต่ว่าหมอลำก็เฮ็ดแบบเต็มที่ที่สุดนะครับ กะลำจนว่าสอดแจ้ง มาเด้อครับมาให้กำลังใจกัน อะไรนี่รับบทอะไรนี่ มาตั้งแต่อันนี้พุ่นเด้นี่มาตั้งแต่แรงๆพุ่น อะไรนะ ผู้ใดทะเลาะวิวาทได้จ่ายค่าหมอลำเด้อนี่เบิ่งเอาโลด เจ้าภาพเพิ่นให้มาตีนให้ว่าซั่น อันนี้ก็ปกติที่ว่ามันสิเป็นสองชั้นเด้อครับแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเราตัดท่อนเวทีออกแหมครับ มันก็เลยเป็นชั้นส่ำนี้ นี่มันก็ได้ประมาณนี้ครับนี่ผ้าม่าน อันนี้คือหน้าเวทีครับมันก็สิเป็น ที่จริงก็สิมีชั้นหม้องนี้อีกชั้นหนึ่งครับนี่หม้องนี้นี่ครับนี่หม้องนี้ ถ้าเวทีเต็มคงอลังการ แม่นอยู่ครับ ก็สิยาวกว่านี้อีก อันนี้คือตัดเวทีออก ก็เอามาส่ำนี้ไหมครับ
มันเจ็บจังๆอยู่กลางใจ
นี่ ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่เด้ครับนี่
ผู้ชายใจดำบอกรักเราแล้วมาทำให้ช้ำ
ดนตรีสดเด้อครับบ่แม่นคาราโอเกะเด้อ ก็แค่อันนักดนตรีเพิ่นทันได้มาฮอดซื่อๆเพราะว่าอัน รถเพิ่น ทางเข้ามามันก็อาจสิยากแหน่จักหน่อยนิดนึงครับ
วันที่หัวใจเขาไม่
ก็เทื่อเพิ่นสิมาฮอด แม่เย็นมาบ่จ้ะคือเปิดเพลงแม่เย็น แม่เย็นมากครับเดี๋ยวสิ อันนี้คือลำโพงครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบุคลากรนะครับบุคลากรในวง ครับ มามีผู้ใดแน่ อันนี้คือหัวนะครับอันนี้คือหัวเด้อ อันนี้คือกระบะอันนี้กระบะนะครับนี่ อันนี้คือ วิกกี้ศรีนานวล หลายคนอาจสิรู้จักครับ นี่ มีคนถามหาแม่เย็นว่าแม่เย็นมาบ่ว่าซั่น
เดี๋ยวเอื้อยบ่ว่างเว้ย
แม่นหยัง
แม่เจ้าสิไล่ ว่าป้าอยากให้หนูน่ะมาบอกแม่ก็เอ่ยว่าอันไหนที่เพลงที่เพิ่นพอเข้าใจแล้ว
เอาแต่ในอันที่ส่งให้มันมีเพลงของ
อันนี้คือพี่จินนี่ครับเนี่ย นี่
อีป่าบ่ว่างอีป่า
ว่างอยู่เด้ ครับ อันนี้แม่พาดครับ อันนี้แม่พาด
เป็นหยังจะบ่ออกมา
โหนนะ แม่พญาเด้นี่
ฮะ
อันนี้น้องบิกกี้เอาคือถอดหัวแล้ว
ก็สิมาเที่ยวเรื่อยๆว่าสิได้ล่ะ
นี่พูน เฮ็ดหยังเงินนี่หน่อย <laughs>
หาหน้าที่ลงแล้ว
อันนี้ไอ้ตั้มนะครับ ไอ้ตั้มร้อยเกิน นี่ กำลังให้พระเอกฟ้าเฮ็ดผมให้อยู่ อันนี้พ่อนะครับ บรมครูของวงครับ พ่อสุริยนต์มนต์ลำปาวครับ บุย อุ้ย น้องคณะเบิ่งแน่ เปื้อนว่าสั่น
คนนกเจ้าก็
แม่ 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 เบิ่งนี่ มานั่งเล่นขี้ดินอยู่นี่
บ่คือเนาะ
เอาเกิบอยู่ใส่ล่ะ
แม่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 บ่แม่ตามอยู่
อ่ะเป็นไร
เฮ็ดทรงนี่บ่เป็น
ไปส่งใดอะ
สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะที่รับชมอยู่ทางบ้าน มื้อนี้เฮาอยู่ บ้าน สันหลัง แม่นบ่พอ สันหยังก่อน
หลังศาล
ค่ะพี่น้องค่ะ
สันหลัง <laughs>
อยู่อำเภอ
หนองบัวระเว
หนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิค่ะ พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้กับมาเด้ออย่าให้ได้เอิ้นหลาย
แจ้งบ่มื้อนี้
แจ้งเล่นจนว่าแจ้งต่างๆพาลันแมงกับบ่ลง
บ่
ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นว่าสิเล่นจักโมงเพิ่นว่า
ทางสะดวกมาง่ายบ่ได้ลำบากอีหยังมาฮอดก็โอ้ยเดินบักใหญ่บักเขอบ้านเพิ่นก็สะอาดสะอ้าน พี่น้องก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีต้อนรับครับสู่
รับรองว่าบ่มีรถมากีดขวางในการเดินทาง
แน่มาได้สบายสบาย
เดินทางสะดวกคัก
จ้าชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ มา
ผู้ใดนี่แนะนำชื่อเพิ่นไป
ใจออกฉากใดน่ะเว้าออกกันเด้อเมฆว่าอ้ายเจ้าออกฉากนี้อ้ายเจ้าออกฉากนี้เด้อ
ค่ะ อาจจะเคยพบเคยเห็น่กันอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ
ตางๆนั่นล่ะ เดี๋ยวเกิดกะสิพุ่งพอเล็ก
ตาม
ว่าพอเล็กออกน้ำเอื่อย
ท่อระบายน้ำไปจังสัน
โทรทัศน์
เจ้าสิออกฉากใดจังซี่แหม
โอ้ท่อระทัด
เออ ฮะ อันนี้นะครับพ่อสมังนะครับสมังน้อยคงคอยเซ็กนะครับสมังน้อยคงคอยเซ็ก
ไง
เมื่อยเฮ็ดเวที เบิดซุคนวันนี้ครับ ก็เลยเมื่อยในจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวอันสิพาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง อันนี้ขนครับพี่น้อง บ่ได้เอามาเบิดเด้นี่ ใส่ละ สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับผม พาพี่น้องไปเบิ่งทีมงานอัน ผู้เพิ่นทีมงานอัน ทีมแดนวันนี้ นี่นะครับ ทีมอ้ายครับมื้อนี้ ไอ้โต้งไอ้ ชัย ตอนแรกเพิ่นว่าอัน ทีมแดนดาวกระจายบ่ฮู้จักเด้
นี่นะดาวกระจายอะ
ฮะ ทีมใดเนาะว่าอันดาวกระจายว่าซั่น
กระจายมันจะเป็นที่ไหน
<laughs> นี่นะครับ มื้อนี้เรามาแบบ เฉพาะกิจครับพี่น้องเฉพาะกิจแต่ว่าสอดแจ้งครับเฉพาะกิจแบบสอดแจ้ง อันนี้เครื่องเสียงนะครับผมอาจารย์เปรี้ยวครับผมอาจารย์เปรี้ยวนะครับเครื่องเสียงเนาะ เนี่ยอาจารย์เปรี้ยวนะครับ นี่หลังเวทีเรานะครับกำลังแต่งตัวครับพี่น้อง แต่งตัวตอนนี้รออาจารย์นักดนตรีอยู่ครับคือขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผม โอ้น่าจะมาฮอดแล้วพี่น้องรถตู้มาแล้วโน่นนะครับน่าจะมาถึงแล้วนะครับอาทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อันมวนรอพี่น้องก่อน หน้าเวทีนะครับหน้าเวทีบ่ทันมีไผเลยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พัชรีศรีภูไทยจักรจันทร์ดาวไพ คนหลายเตี่ย แล้วพาไปดูหน้าเวทีนะครับ แถวสลากกลางบ้าน พี่น้องกำลังมาครับผม ว่ากำลังปูสาดกัน คนกำลังทยอยมานะครับพี่น้องเขาเจ้าซอยดาวอยู่พี่น้อง วันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับพี่น้อง เรามาแบบงานเฉพาะกิจครับผม แต่ว่าเจ้าภาพอยากให้ฟังลำสอดแจ้ง เขาก็จัดให้สอดแจ้งครับพี่น้อง จังหวัดชัยภูมิครับวันนี้ จัดเต็มอย่างแน่นอนพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีมาฮอดแล้วครับ ทวินไม่เป็นแฟนซ้อน ทวินไม่เป็นแฟนซ้อน โอ้ อาจารย์นักดนตรีนะครับ มาถึงแล้ว
เสียงห้องสั่งนกเขาขันละคร เสียงห้องสั่งนกเขาขันละคร แสนอาวรณ์คอยอ้ายซุมื้อ สะลึมสะลือสิตายแล้ว สิตายแล้ว
ทะเลาะวิวาท จ่ายค่าหมอลำนะครับ เพิ่นเคร่งครัดอีหลีพี่น้องมื้อนี้ อันนี้คือทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับ กำลังมาฮอดครับพี่น้อง กำลังเดินทางมาถึงนะครับผม ทีมอาจารย์นักดนตรี งานเฉพาะกิจแต่ว่าจัดเต็มคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้
ผัวขี้เมา ผัวเจ้าชู้ พอทนอยู่ดอกนำไหว แต่สังมาเหลือใจ ทนบ่ไหวอายไทบ้าน ผัวฉันนั้นเป็นกะเทย เห็นผู้บ่าวยิ้มเป้ยเป้ย เป้ยเป้ย จักสิเฮ็ดว่าแนวใด
อาจารย์นักดนตรีสุดหล่อครับผม ไลฟ์สดตอนแสดงไหมครับ <coughs> บ่ได้ไลฟ์เด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีไผมีเวลาครับผม ถ้าสิเอาโทรศัพท์ไปไว้ทางนอกกะย้านมันอันนี้ แต่ว่าจะอัปเดตเป็นคลิปนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นคลิปเป็นตัวอย่างบางตอนนะครับพี่น้อง ทางช่องพาเพลิน Official นะครับผม ฝากติดตามช่องนำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปนะครับให้ดู ว่างตอนไหนก็สิถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ดื่มบ่สูบยาสูบบุ
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนหมอลำน้องใหม่ในเด้อพี่น้องเด้อ
ที่
ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลัง
ความจำใจ
เอา
ไปใส่น้ำกัน
อันนี้ครับผมเครื่องดนตรีขึ้นเวทีครับพี่น้อง
คอยจอบ ตาเหลี่ยมมองมองยามจ้องอันนั้นผู้ชายอยู่กับเมียนอนเสยปนาคนตายฉันเลยเก็บความสงสัยเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา
ตามวนคักอยากไปเด้มาครับมาพี่น้อง
เก็บไปอุกใจจนสิแตกฉันรู้สึกแปลกๆว่าผัวสิเป็นกระเทย
งานเฉพาะกิจครับผมเวทีก็บ่ได้เต็มรูปแบบเด้อพี่น้องเด้อแต่กะ
สงสัยมาตั้งแต่โดนแล้วว่าผัวสิเป็นแต่แกแกล้งเป็นเสย
ขนมาให้พี่น้องให้เจ้าภาพแบบ
นั่งกัน
ใหญ่คือเก่าครับผม
นอนหันหลังมาเบิ่งหยังเอาซะเลย
แต่ว่ายังไม่เต็มรูปแบบของเวทีจริงๆนะครับเวทีจริงๆคือใหญ่กว่านี้นะครับ
แม่เอ่ยสุดในตาเอาไว้หลังบ้านฉันสงสัยคือกันมันหายจอยใจแน่
อากาศเย็นมากเลยวันนี้
เครื่องสำอางตะลับแป้งแต่งหน้าจังมีคนลักข้ามาหนาโมโหเว้ย มือหนึ่งมีธุระสำคัญปล่อยให้ผัวอยู่บ้านมาละยิ้มเป้ยเปิดลอยจอบางทีหูปากเงินในที่สุดก็เหมือนที่ฉันคิดไว้เลยเป็นสามีท่าแป้งแต่งกายแล้วเอาสุดสันนายกส่งสันใส่เสยเกือบไปล้มตายอยู่ข้างป่ากล้วยเกือบไปล้มตายอยู่ข้างป่ากล้วยโมหูสามีคนสวยที่ฉันนั้นเป็นกระเทยโอ้ย
ขออนุญาตเข้าไปหลังเวทีนะครับพี่น้อง
เลยที่ได้อาภัยให้ลอยเลยที่ได้อาภัยให้ลอย
<coughs> ว่าเสียงก็เลยเสียก่อนร้องเพลง
แถม
นะครับอันนี้คือด้านข้างของเวทีเด้อพี่น้องเด้อ
อย่างดีเลยสะอึก
อาจารย์นักดนตรีกำลัง เตรียมของนะครับ
หัวกระเทยบ่เอาแล้วบ่เอา
อันนี้เป็นชุดนักร้องนะครับ งานเฉพาะกิจเฉพาะการครับพี่น้องกาซี อันนี้กระบะนะครับ ขน ส่วนชุดอยู่ฝั่งพุ่นเด้อพี่น้องเด้อชุดอยู่ฝั่งพุ่นครับผม <laughs> กำลังลงเครื่องสำอางเลย ให้ดูเบื้องหลังนะครับดูเบื้องหลังอาจารย์นักดนตรีเรา นะครับ
มาเดี๋ยว ตลกกัน ฮะ กูได้แสดงใจเรียนว่าได้บ่ เอาเวอร์ชันปกติ
อันใดเวอร์ชันต้นฉบับ เพลงหยัง
เอาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
เอา ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง จั่งพบพ้อกันใหม่ครับ